ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ผมเข้าป่าเพื่อที่จะไปจับโจรนะครับพี่พี่ ซึ่งมันทำร้าย สามพ่อแม่ลูก วันก่อนเนี่ยนะครับพี่พี่รวมถึงมันทำร้ายพ่อน้อง เอฟ ซี ด้วย หลายๆท่านนะครับที่โดนมันทำร้ายนะครับพี่พี่ ผมมีแผนที่จะจัดการกับมันแล้วนะครับพี่พี่ก็คือวันนั้นน่ะ อ่าพ่อน้องคนนั้นคือเขาโดนบ่วงใช่ไหมครับผมก็เลยเอาบ่วงเส้นเนี้ย จะกลับมาจับมันนะครับพี่พี่คือหนำยอกแล้วก็เอาหนำบ่งครับพี่พี่วิธีการของมันผมไปดูแล้วก็ว่ามันดักแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาดักมันนะครับพี่พี่ อ่าพี่พี่คนไหนที่ชอบ ลืมไปนะครับผมมากับอ่าพ่อน้อง เอฟ ซี นะครับพี่พี่นี่ครับที่จะมาช่วยผมจับโจรป่านะครับ ครับ อ่าพี่พี่คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับพี่ๆครับก็ตอนนี้เราจะมาทำบ่วงดัก โจรป่ากันนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น อ่าไม้คานเลยนะครับพี่ๆกับสายสลิงเส้นนี้นะครับที่วันนั้นมันใช้ดัก อ่าพ่อน้องเขานะครับเดี๋ยวผมจะดักมันคืนตรงนี้นะพี่เพราะว่า เพราะตรงนี้เป็นเป็นเส้นทางผ่านของมันนะพี่ๆดูครับเนี่ยเป็นช่องทางเดินยาวไปนู่นเลยพี่ แต่เนี่ย ยังไงมันมันสั้นจรเดินไปเดินมามันจะต้องมาเหยียบบ่วงตรงนี้แน่นอนนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมให้ พ่อน้อง เอฟ ซี ช่วยผม อ่าวางบ่วงนะพี่พี่นี่ครับบ่วง เดี๋ยวให้โน้มไม้ลงมา นี่ครับเราจะวางกันตรงนี้นะพี่ โอเคครับเดี๋ยวเรา เราจะไปซุ่มหลังก้อนหินนู่นนะครับพี่พี่เดี๋ยวเราจะรอจับโจรป่าคนนี้ให้ได้นะครับพี่พี่ เพราะมันชอบทำร้าย คนนะครับ ไปครับตอนนี้เราไปนั่งอยู่กันเงียบๆกันนะพี่พี่ ครับพี่ๆตอนนี้ผมสังเกตเห็น ไอ้โจรป่าพี่ มันเดินอยู่บนเขาโน่นนะพี่เห็นไหมครับไวๆไวๆนู่นครับ นะครับ มันก็เดินลัดลัดเลาะ อยู่โซนบนนู่นนะพี่ แต่ยังไงมันต้องมันจะต้องเดินลงมาทางเส้นทางนี้แน่ๆนะครับเพราะว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางที่มันอาศัยสัญจรอยู่ไปมาเลยประจำอยู่เลยนะพี่ ตอนนี้ผม หลบซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินนะครับพร้อมกับพ่อน้อง เอฟ ซี นะครับพี่ๆครับนู้นครับโจรป่ามันกำลังเดินลงมาอยู่ข้างบนนู้นนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์มีมีดมามีหนังสติ๊กมาด้วยนะครับพี่ เพื่อที่จะจัดการกับมันขั้นเด็ดขาดเลยนะครับ ตอนนี้มันหามองอะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับพี่ เดินอยู่ด้านบนนู่นนะครับ มันไม่เห็นพวกผมนะครับตอนนี้ผมผมแอบอยู่หลังก้อนหินนะครับ เดินลงไปข้างล่างแล้วครับพี่ มันเดินลงไปข้างล่างนู่นแหละ แต่มันจะต้องมาทางที่ผมวางกับดักไว้แน่ๆเลยครับ หลายรอบไอ้โจรป่าคนเนี้ย ตั้งแต่มันทำร้ายพ่อน้อง เอฟ ซี แล้วครับ รอบนั้นผมก็ไล่มันไม่ทัน แล้วมันยังมาทำร้ายสามพ่อแม่ลูกนี่อีกนะครับพี่ๆจนพ่อเขาเนี่ย ขาบวมใหญ่มากเลยพี่ๆเมื่อวานนี้ผมเข้าไปเอายาไปให้เขา เอายาแก้อักเสบแล้วก็ ยาทานะครับพี่ๆให้เขากินก่อนนะครับ แต่ผมรอดูนะครับพี่ยังไงมันก็ต้องเดินผ่านช่องทางนี้มาแน่ๆเลยนะครับพี่ พี่ครับมันเดินโผล่มาจากข้างล่างแล้วพี่ เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะพี่ใกล้เข้ามาแล้ว ผมว่ามันจะต้องโดนบ่วงผมแน่ๆเลยครับ มันเดินใกล้เข้ามาแล้วครับพี่มันเดินใกล้เข้ามาแล้วครับ ครับเมื่อกี้นี้ผมยังเห็นเดินเดินอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นแล้วครับเดินหายไปทางไหนไม่รู้ครับ เดินหายไปแล้วครับพี่ตอนนี้ รอสังเกตดูสักพักนะพี่ ไม่รู้หายไปทางไหนแล้วครับ
โอ้ยฉันข้างหลัง
หายไปเลยพี่ ไม่รู้เดินไปทางไหนแล้ว
เดี๋ยวฉันข้างหลัง
อ๋อเจอมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผม จะนั่งเฝ้าสังเกตการอยู่ตรงนี้นะครับยังไงมันก็ต้องเดินผ่านมานี่นะครับเพราะพี่เพราะว่าที่อาศัยมันอยู่ด้านบนนู้นนะพี่ ผมเห็นแล้วพี่มันเดินย้อนกลับมาแล้วพี่ มันเดินย้อนกลับมาแล้วครับตอนนี้ผมเห็นลางๆลางๆอยู่นู่นนะพี่ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาหลบกันอยู่หลัง ก้อนหินกันนี้พี่ๆยังไงถ้ามันเกิดมันมามันจะต้องผ่านมาเส้นทางตรงที่ผมวางบ่วงไว้แน่นอนเลยนะครับพี่ มันเดินอยู่ข้างบนนู้นนะครับพี่ๆผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว มันเริ่มขยับลงมาใกล้ๆแล้วนะพี่ หายไปทางไหนแล้ว ได้ได้หนึ่งได้ยีที่คุณลึก พ่อน้องเอฟซี
也是耶，没，没理解，就跑啦。
เออคุณดง น่าจะเดินลงไปจากข้างล่างนู้นแล้วพี่พี่ เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องออกมาทางนี้นะครับ เดินหายลงไปข้างล่างนู้นแล้วครับพี่ๆผมได้ยินเสียงเดินก็แก๊กก็แก๊กอยู่ข้างล่างนะ พี่เหมือนไกด์เดินเดินเข้ามาแล้วครับ มันเดินมาจะถึงบ่วงผมที่ผมวางไว้แล้วครับพี่พี่ นี่น้องตีมันติดแล้วบ่วงมันติดบ่วงแล้วเร็ว น้องตีมามันติดบ่วงแล้วมา มาช่วยหน่อย
เฮ้ย
ช่วยกันหน่อยเจ้เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย น้องติ๊กมา ยิงมา เออ พี่พี่มันติดบ่วงผมแล้วครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจัดการมัน
โอเคครับ
เออให้มันมาดิมาดิ
เดี๋ยวค่ะ
ขาเลยขาขา ขา เออ ขา มันชอบแกล้งมันชอบรังแกคนชอบแกล้งคน ขาขา ติดบ่วงหมดแล้วครับพี่ มึงชอบรังแกเขาใช่ไหม มาเลย
โอเค
เบียนที่ไหนมา เอาเชือกมันจะมัด ล็อกมันเลย ไอ้ถุงนั้นเดี๋ยวเท่ามันเอาเดพลีเอาเดพลี
เหรอ
เออ เดี๋ยวมากี้มามา เจอช่วยดิ มึงมา มันดิ้นมาช่วยมาช่วยหน่อยมันดิ้นมันดิ้นช่วยหน่อย โอ้โหอะไรมันดิ้น นั่นมือ เห็นไหม เด่น เด่นไปไหน
เดี๋ยวแค่เหรอ
ชอบรังแกคนใช่ไหม ตามมึงมาหลายรอบแล้ว ไม่ทันมึงสักที วันนี้มึงเป็นยังไงเจอบ่วงตัวเองเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยทำร้ายคนใช่ไหม เดินทำไม เขาละ อยู่ไหมมัดให้อยู่เลยนะเดี๋ยวมันจะหลุด อยู่ เดี๋ยวขาเนี่ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวปล่อยให้มันอยู่นี่ก่อนมันไม่ไปมันเป็นมันไปไหนไม่ได้แล้วมันถูกมัดอย่างนี้แล้ว มันไปไหนไม่ได้มันดูนั่นแหละปล่อยให้มันอยู่กันสักพักหนึ่งดิ นี่พี่ครับ ผมก็พ่อน้อง เอฟ ซี มาช่วยกันลุมจับ อ่าโจรป่า อ่าได้เป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่พี่ตอนนี้มันถูกบ่วง อ่าที่ผมวางไว้แล้วนะครับ ครับมันดูดูมันสิครับพี่พี่มันทำคนอื่นไว้เยอะพี่ อย่างเงี้ยถึงคราวมันมั่งมันโดนแล้วเป็นยังไงครับดูที่ครับ นี่ครับ วันก่อนผมก็ไปช่วยเหลือ อ่าสามพ่อแม่ลูกมาทิ้งแล้วครับก็โดนบ่วงแบบนี้แหละครับ พ่อเขาอ่าขาเขาบวมใหญ่มากเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็เลยเอาบ่วงสลิงเส้นเนี้ยกลับมาย้อนกลับมาดักมันนะครับพี่ ตอนนี้มันก็โดนบ่วงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาผมเอาเชือกมัด มือไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะ เอาตัวออกไป ให้กับทางเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีเลยนะครับพี่พี่ โยก็มาให้ชูลูกเลย ครับเดี๋ยวผมจะเอาตัว
โอ้ยแค่
ออกไปข้างนอกเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะเชือกที่เท้ามันออกแล้วนะพี่พี่ ผมเอาสลิงมัดพันไว้ทั้งตัวเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ อ่าพ่อน้อง เอฟ ซี คุมตัวกันไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะจะคุมหลังให้นะครับพี่พี่ถ้ามันขัดขืนดิ้นยังไงเดี๋ยวผมจะซ้ำมันเลยนะครับพี่พี่ ไปกันครับเราเราจะเอาตัวมันไปให้กับทางการนะครับพี่พี่ไป ไทยไทย ไทยแล้วไป มึงไปเลย มึงทำกับคนอื่นไว้เยอะ งานนี้มึงเสร็จกู มันไม่มีทางดิ้นหลุดนะครับพี่เพราะผมมัดไว้แน่นเลยนะครับ ตามมึงมาหลายวันแล้ว หลายครั้งแล้วที่มึงทำกับเขาอย่างเงี้ย เขาอยู่กันดีๆเองก็ไปรังควานไปเก๊เขา เออนั่นแหละทางนั้นแหละออกไปทางนั้นแหละ เราจะรีบออก ไปกันเลย เพื่อที่เอาตัวมันไป ส่งให้กับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ไปครับ ทีนี้เราก็ปิดจ็อบโจรป่าได้อีกหนึ่ง หนึ่งรายแล้วนะครับ
เอ๊ะ
ไปไป
นี่
เอาเอาว่าเนาะท้องเอาเข้าคนเนาะ วันนี้เราพา โจรป่า ออกข้างนอกนะครับพี่
你说你
เออ
哟。你来。你说你。哟。
เดี๋ยวภาษาเดี๋ยวภาษาอัว
你家不是要见。
เออ ถ่ายเนาะ ถ่ายภาษาของคุณเนาะ
嗯。
อยู่ไทยภาษาเรียก ว่าฟังไทย ว่าบัง อยู่ไทยอยู่เรียกเขาบอก ตอนนี้โจรป่ามันก็สิ้นฤทธิ์เหมือนกันนะครับพี่พี่พี่ โดนไปคนละตุ๊บสองตุ๊บนะครับพี่พี่ พ่อน้อง เอฟ ซี เนี่ยโกรธ มากเลยรอบที่แล้ว ทำร้ายพ่อน้อง เอฟ ซี มานะครับ พ่อน้อง เอฟ ซี เอาหนังสติ๊กยิงมันแย่หลายทีเลยนะครับพี่พี่ ครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการพาโจรป่าออกมาถึงด้านนอกแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะส่งตัวมัน ไปให้กับทางเจ้าหน้าที่ดำเนินการ กับมันเลยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ พี่ๆคนไหนชื่นชอบ ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ